หลายตัวครับนี่โอ้ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะพบกับผมช่างณเดชน์อีกแล้วนะครับ จากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ วันนี้พามากู้ลอบอีกแล้วนะลอบที่ดักไว้2ลูก บริเวณอ่างเก็บน้ำด้านหลังผมเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้ตามไปลุ้น ไปชมไปเชียร์ด้วยกันเหมือนเดิมครับว่าจะมีปลาใหญ่ๆบ้างไหมจะได้ปลาอะไรบ้าง จะพอได้กับข้าวบ้างไหมนะครับไป มีครับ ลอบสั้นๆ โอ้ มีกระแทกลอบอยู่ครับ โอ้ยนี่ ตกใจหมดเลย หลายตัวครับนี่โอ้ เยอะเลยครับ นี่ โอ้ หลายตัวเลยครับหลายตัวเลย ดูแล้วครับ มีหลายตัวอยู่ นี่ครับลูกแรก ก็จะเป็น ปลาบู ปลาบูใหญ่ตวงครับนี่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ปลาหมอเทศลูกผสมปลานิลปลาหมอเทศนะครับ นี่ โอ้ ตัวสวยๆอยู่ครับนี่ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยยังคล้ายๆปลานิลอยู่แต่เนี่ยออกเป็นลูกผสมหมอเทศแล้วครับดำเมี่ยมแล้วเนี่ย ตัว3 4และ ตายไปตัวหนึ่งครับนี่ แหมเสียดาย ชุดนี้นะดักไว้ประมาณ3 คืนได้แล้วครับ แต่ปกติมันจะไม่ตายนะแต่วันนี้มากู้ติดตายมาตวงครับเดี๋ยวโยนทิ้งไป แล้วก็ได้ปลาบูใหญ่มาตวงครับ ส่วน สองตัวเนี้ย อย่าปล่อยออกไปครับมันเล็ก ถ้าเป็นช่วงล่าชะโดเนี่ยผมก็จะเอาไปทำเหยื่อได้อยู่นะแต่ว่าช่วงนี้มันติดแล้งแล้วครับก็งานล่าชะโดพักไว้แล้วมันไม่ค่อยได้ตัว ก็เอาไปเผลอๆเอาไปเกี่ยวล่ามันก็เปลืองเหยื่อไม่ค่อยได้ตัวครับก็เลย ขอปล่อยมันซะก่อน โอเคแล้วไปดูลูกที่สองกันครับ โอ้มีครับ มี โอ้ปลาบูใหญ่ด้วยครับ นู่นครับ โอ้ โอ้ดูมี โห หลายตัวอยู่ครับ ดูนะครับ นี่ โอ้ นี่ครับ ใครถามว่าใช้เหยื่ออะไรเนี่ย ผมใช้อาหารปลาดุกนะครับ เวลากู้ลอบไปแล้วไปทำคลิปมีคนชอบถามเหยื่อก็ ขอบอกนะครับว่าใช้อาหารปลาดุกหรือว่า บางทีผมมีหอยเชอรี่ผมก็ใช้นะครับ นี่ ไซส์โอ้โห นี่ครับดูตัวนี้ ปลาบูธรรมชาตินะ โอ้ ไซส์ใช้ได้หลายตัวเลยครับ นี่ ส่วนแบบนี้เนี่ย เล็กเกินครับ นี่ เนี่ยอย่างนี้อ่ะยังไม่เอาดีกว่า ปล่อยครับ ก็ได้เป็นมื้อแล้วเนี่ย เดี๋ยวกลับไปสรุปถ่ายกันชัดๆที่บ้านดีกว่าครับผมไป มาดูปลากันนะครับ กลับมาแล้วนะ กู้ลอบ2ลูกวันนี้ครับ นี่ ได้เยอะอยู่นะ <laughs> อ่ะ ดูนี่นะครับ ปลาทั้งหมดของคลิปนี้นะ ปลาบูไซส์ใหญ่ๆ2ตัว3ตัวครับนี่ ไซส์กำลังนึ่งกำลังทำเมนูเด็ดๆเลยครับ เนี่ยครับ ปลาบูธรรมชาตินะ แล้วก็ได้พวก ปลานิลลูกผสมหมอเทศอีก4ตัว5ตัว ก็ถือว่าการหากินคลิปนี้ก็ได้กับข้าว 2-3 มื้อสบายๆครับ ส่วนจะเอาปลาพวกนี้เนี่ยไปทำเมนูอะไรเนี่ยก็เดี๋ยวรอตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราเหมือนเดิมนะ ไปครับ เมนูพื้นบ้านของเราวันนี้นี่ ยายใส่กระทะแล้วนะครับ <laughs> ก็จะทอดปลานิลปลาหมอเทศเนี่ยนะที่ได้จากการกู้ลอบมานะครับ ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะทำเป็นเมนูปลาบู แต่ว่าปลาบูก็จัดกันหลายคลิปแล้วนะ คนกินกันเริ่มเบื่อกันแล้วครับก็คลิปนี้ขอเป็น ปลานิลละกัน มันก็ไม่นิลแท้แล้วครับ เป็นลูกผสมปลาหมอเทศแล้วเนาะก็ ยายจะทอดให้กรอบให้เหลืองก่อนนะครับ นี่ ปลาก็ทอดอยู่ในกระทะนะยาย
จ้ะ
และตอนนี้มาทำเครื่องเนี่ยวันนี้ทำเมนูอะไรครับยาย
ปลาทอดพริกจ้ะ
ปลาทอดราดพริกเหรอ
จ้ะ
อ่ะก็จะมา ตำเครื่องก่อนใช่ไหม
จ้ะ
พริกใช้พริกสดกับกระเทียมใช่ไหมยาย
จ้ะ
อ่ะเริ่มเลยครับ ปลาทอดราดพริกนะวันนี้แบบบ้านๆครับ พริกสดก็วันนี้ใช้เป็นพริกจินดาเขียวนะยายเนาะ แล้วเครื่องอีก2อย่างก็เป็น ขิงซอยกับ มะเขือเทศซอยนะ ก็ตำให้แหลกประมาณนี้นะยายเนาะ
จ้ะ
อ่ะได้หรือยังครับ
ได้แล้วจ้ะ
อ่ะโอเคนะ เตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ชุดแรกขึ้นแล้วนะครับ ก็ทอดปลาเสร็จแล้วนะครับนี่ เหลืองกรอบสวยงามน่ากินมากครับอ่ะต่อไปมาผัดเครื่องกันฮะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันอีกรอบนะครับ เมนูนี้ ต่อไปก็เริ่มปรุงรสกันนะยาย
จ้ะ
ใส่อะไรครับ
รสดีจ้ะ
รสดีนะ
ซีอิ๊วขาวจ้ะ
เหยาะซีอิ๊วขาวนะ น้ำตาลใช่ไหมยาย
จ้ะ
น้ำมันหอยนะ ก็จะผัดให้ออกรสหวานนิดนึงนะครับ เมนูนี้ สุดท้ายเป็นมะเขือเทศกับขิงซอยนะยายเนาะ
จ้ะ
มันจะหอมน่ากินขึ้นนะครับ โอ้ยใส่ขิงทีเดียวหอมฟุ้งแล้วครับ เมนูนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่ชอบขิงก็ไม่ต้องใส่เนาะก็เป็นผัดพริกธรรมดานะครับ ส่วนมะเขือเทศเนี่ย เราใส่เพื่อปรับสีนะ เนื่องจาก พริกสดที่ใช้เป็นพริกเขียวทั้งหมดครับ มันก็เลยบางทีอาหารเนี่ย การเพิ่มสีสันมันก็ทำให้ดูน่าตักน่ากินขึ้นนะ เสร็จแล้วนะครับนี่ ยายจะตักราดครับ นี่ครับเป็นไงเป็นไงเมนูนี้ สุดๆครับ ขอดกระทะเลยครับนี่ เสร็จเรียบร้อยปลาทอดราดพริกสูตรยายนะ เดี๋ยวไปชิมด้วยกันครับ มาครับมาชิมด้วยกัน นี่ จานใหญ่เลยนะ หอมขิงมากๆครับ งัดเนื้อให้ดูนะครับ นี่ดู กรอบๆนะ นี่ ใส่ครับ เอาเครื่องหน่อย โปะลงมา ตากล้องครับ โอ้ยน้ำลายแตก มา มันเยอะหน่อยนะ มันก็ จะได้อารมณ์ผัดขิงนะครับหอมขิงมากๆอร่อย ปลานิลตัวไม่ใหญ่มากแบบนี้ครับเราทอดกรอบๆนี่ กั้งน้อยมากๆแบบบางทีกั้งก็กรอบกินไปด้วยกันได้เลยครับ อีกสักทีนะ นี่ครับคำใหญ่ๆเลย สุดยอดครับ ก็เดี๋ยวขอตัว กินข้าวเที่ยงนะครับ ก็ พี่ๆน้องๆนะๆก็กินข้าวด้วยกันนะมื้อนี้ครับ แล้วถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนาะ ช่วยผมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้เนี่ย ก็ลากันไว้เท่านี้แล้วกันเนาะขอบคุณมากนะครับ นายพรานมาดูนายพรานมาดูเอากล้องดูนายพรานหน่อย <laughs> กล้องขึ้นไปดูนายพรานหน่อย <laughs> มานายพรานกินข้าวกัน เก็บอะไรมาให้ดูอ่ะฮะ อ๋อ ไม่ยอมมาถ่ายด้วยยังแอบมาดูการถ่ายทำนะ <laughs> หลายๆคนช่วงกินข้าวเนี่ยก็พยายามหลบเลี่ยงนะไม่ค่อยจะมานั่งกันนะครับ เพราะว่า หลายๆคนก็อายเนาะมานั่งกินข้าวออกกล้องอย่างเงี้ย แต่ว่าช่างณเดชน์เนี่ยจำเป็นจะต้องมาจบคลิปนะครับ <laughs> ทุกๆคลิปเนี่ยจะเห็นช่างณเดชน์กินอยู่คนเดียวหลายๆคลิปมากครับ